สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter 4 กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ 26 มีนาคม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูว่าร้านค้า item shop นั้นมีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ สินค้าที่มาขายในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่เคยขายแล้ววนกลับมาขายใหม่ครับ ดังเช่นไฮไลท์ในวันนี้ครับก็คือ Cobra kai ครับ ก็เป็นชุดจากซีรีส์ Cobra kai ที่ฉายทาง Netflix ครับ ตัวละครเนี่ยออกแบบมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นหน้าตาครับ แต่ว่าเปลี่ยนชุดตามสำนักที่ตัวเองอยู่ครับ Cobra kai เนี่ยเป็นซีรีส์เกี่ยวกับคาราเต้นะครับ ว่ากันว่าเป็นภาคต่อของคาราเต้คิดยังไงก็ใครที่เคยรับชมครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยดูนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยขอโทษด้วยครับ ตัว bundle ผู้หญิงครับราคา 2,000 ผู้ชาย 2,000 แล้วก็อุปกรณ์ 1,500 V-Bucks ครับ ขายแยกตัวละครละ 800 นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะตัวละครผู้หญิง 1 คน ผู้ชาย 1 คนครับ ตัวละครผู้หญิงครับถูกออกแบบมาให้เป็นทรงคาราเต้เลยจุดเด่นต่างๆ ก็ดูออกเลยครับ ทั้งท่ายืนแล้วก็ตัวสีชุดหรือว่าชุดครับ ตัวละครเนี่ยมีทั้งหมด 3 สไตล์นะครับ ตามสำนักต่างๆครับ Cobra kai ครับจะเน้นสีดำครับ แล้วก็สัญลักษณ์เป็นสีเหลืองมีงูนะครับ อีกอันนึงจะเป็นรูปเหยี่ยวครับ ก็เป็นชุดสีแดง ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นสีขาวครับ ก็ค่อนข้างสวยครับ ผมคิดว่ามันก็ดูดีแหละในความเป็นคาราเต้ครับ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์นี้น่าจะชอบครับ ตัวละครผู้ชายครับก็เป็นโจซี่เลยครับถ้ายืนเปลี่ยนครับเป็นแบบพร้อมต่อสู้และค่อนข้างสวยครับ ตัวละครก็มี 3 สไตล์ที่เดียวกันครับคอบบ้าครับเน้นสีดำเจ้าเหยี่ยวครับเน้นเป็นสีแดงครับ แล้วก็อันสุดท้ายต้นไม้ครับสีขาว ก็ค่อนข้างสวยนะมีผ้าโพกหัวด้วยครับ ตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาค่อนข้างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือตัวละครหญิงเนาะยังไงก็ใครจะซื้อตัวละครไหนก็ผมแนะนำครับ ซื้อแค่ตัวละครเดียวก็พอเลือกตัวละครที่ถูกใจครับ แล้วก็ซื้อไปครับผม ต่อไปมาดูอุปกรณ์ต่างๆครับของ Cobra kai ครับ ก็มี emote ครับ เป็นท่าคล้ายๆกับจะเตะเนาะเป็นท่าแบบว่าคาราเต้ที่เราเห็นกันนะก็แบบยกแขนขึ้นแล้วก็เตะครับ เสียงทุกเสียงเป็นลิขสิทธิ์หมดเลยนะ แม้จะเสียงเตะก็ตามครับ มันมีเสียงเพลงนะครับ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์หมดเลยครับ ราคา 300 V-Bucks กระเป๋าหลังครับ ก็สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เหมือนคาราเต้ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เป็นการเคลื่อนไหวของตัวสัญลักษณ์ครับ ก็ค่อนข้างสวยครับ คล้ายๆพระอาทิตย์เลยนะ ตัวลักษณะของกระเป๋านะครับ เหรียญครับ เหรียญคอบบ้า ผมไม่รู้ว่าในหนังมันมีจุดเด่นยังไงนะแต่ว่านั่นแหละครับ เป็นเหรียญครับ มีความเงาด้วยนะ บริเวณเหรียญครับ ก็เป็นเหรียญรูปงูค่อนข้างสวยครับ ตัวที่ขุดครับเสียงแปลกๆอ่ะเสียงแน่นๆครับมันไม่ได้ทำจากเหล็กหรอมันทำจากไม้เหรอครับ เนี่ยเสียงมันเหมือนแบบไปจิ้มอะไรแบบเละๆอ่ะผมว่าเสียงออกแบบมาไม่ดีครับแล้วก็การกระจายเนี่ยเฉยๆครับก็800 V-Bucks ค่อนข้างแรงนะ อันนี้ใช้ได้ครับเสียงคมครับก็ตัวของอาวุธเนี่ยมันจะเงาด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าคล้ายกับงูอยู่ครับออกแบบสวยนะ800 V-Bucks ครับ ทั้งหมดนี่ครับสามารถซื้อได้ในราคา 1,500 V-Bucks ถามว่ามันคุ้มไหมมันคงคุ้มสำหรับคนที่เป็นแฟนซีรีส์ Cobra kai ครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า ไม่ค่อยสวยเลยสักอันครับพูดตรงๆนะว่าไม่ค่อยสวยเลยครับสำหรับ 1,500 V-Bucks แต่ว่าในตัวของ bundle เนี่ยผมว่าตัวละครออกแบบมาค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่าใครจะไม่ใช่แฟนซีรีส์ของ Cobra kai นะแต่ก็สามารถใส่ได้ครับก็คือเลือกไปตัวละครหนึ่งเพราะว่าตัวละครที่ใส่ชุดคาราเต้เนี่ยค่อนข้างน้อยครับในเกม Fortnite ก็เลือกไปตัวละครเดียวก็พอครับหากถูกใจตัวละครตัวไหนเพราะว่าชุดมันเหมือนกันเนาะเปลี่ยนตามสำนักครับก็แนะนำเท่านี้ครับสำหรับ Cobra kai ครับ มาอยู่ในส่วนของ featured item ครับก็ ชุดต่างๆก็วนกลับมาขายค่อนข้างบ่อยครับเจ้าตัวแรกครับก็เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเอกลักษณ์มากๆเลยคือความเป็นหุ่นยนต์แล้วก็มีสายฟ้าสีม่วงฟาดไปฟาดมาครับแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่2ครับ หัวของเขาเนี่ยจะแตกออกครับเป็นเหมือนลูกบาศก์อยู่ด้านในนะก็ค่อนข้างสวยขึ้นครับตัวละครออกแบบมาดีครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยมีแค่2สไตล์ไม่มีกระเป๋าหลังนะผมมองว่าราคาค่อนข้างแพงครับสำหรับ 1,500 V-Bucks สไตล์ที่2อะมาดูแปลกๆครับแต่พอใส่แล้วก็คงจะสวยแล้วมั้งใส่แล้วก็ไปวิ่งอะไรเงี้ยผมว่ามีหมวกอะดูสวยกว่าครับอย่างเงี้ยมันดูล้นๆไงไม่รู้ดูดิ <laughs> Bundle ที่กลับมาขายอีกครั้งครับ bundle นี้เนี่ยตัวละครออกแบบค่อนข้างสวยครับราคา 1,700 V-Bucks เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมทีละชิ้นเลยดีกว่าครับ ตัวละครครับมาตรฐานจะเป็นสีเขียวนะครับถ้าเกิด ตัวสไตล์ใหม่จะเป็นสีชมพูครับก็ตัวละครออกแบบมาพูดตรงๆว่าหน้าตาคล้ายบาร์บี้ครับ ชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเพรียวครับแล้วก็ใส่ส้นสูงน้อยตัวละครนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าใส่ส้นสูงก็จะสวยครับตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใส่ส้นสูงแล้วสวยครับตัวละครเมื่อเปลี่ยนสไตล์ครับสีผมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกงสีเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปในทางที่สวยขึ้นนะ ผมว่าสวยขึ้นครับ ตัวละคร ออกแบบมาดีสีผิวดีครับทรงผมก็ดี กระเป๋าครับแม้ว่าจะดูธรรมดานะแต่ว่าสีที่เขาออกแบบมาเนี่ยเข้ากับสไตล์ของตัวละครได้อย่างดีครับสีเขียวแล้วก็สีชมพูขาวครับ อุปกรณ์ครับ เสียงตอนฟันคมใช้ได้ครับเป็นอุปกรณ์ที่จับ2มือมี2สีครับ สีเขียวดำแล้วก็สีขาวชมพูครับ เอฟเฟกต์ตอนฟันเก็บได้ดีครับมีสีชมพูกระจายออกมาแต่เมื่อเปลี่ยนเป็นสไตล์สีเขียวก็เป็นสีเขียวที่กระจายออกมาครับ เครื่องร่อนครับ เครื่องร่อนออกแบบคล้ายกับแมลงครับแต่ว่าเป็นเครื่องร่อนนะ มี2สีเช่นเดียวกันครับเป็นสีเขียว แล้วก็สีชมพูขาวครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ราคา800 V-Bucks ได้2สไตล์ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ทั้งหมดนี่ครับสามารถซื้อได้ราคา 1,700 V-Bucks ไม่มีของแถมถามว่าคุ้มค่าไหมผมมองว่าสำหรับ 1,700 V-Bucks เนี่ยในวันนี้น่าจะมีของที่น่าสนใจมากกว่านี้ครับแต่นี่ก็คือตัวละครผู้หญิงที่ค่อนข้างสวยอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ในส่วนต่อมาครับก็เป็นชุดเก่าๆกลับมาขายใหม่อีกแล้วครับเป็นชุดยอดฮิตเลยแหละเรามาดูกันที่ bundle อันแรกกันก่อนครับก็เป็น bundle นักฆ่าครับมีทั้งตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายแล้วก็ที่ขุดครับตัวละครผู้หญิงเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3สไตล์ครับตัวละครชายก็3สไตล์นะแต่ว่า2สไตล์เนี่ยมันถูกล็อกอยู่ครับต้องทำ challenge เดี๋ยวพอเราซื้อ bundle นี้แล้วอ่ะมันก็จะ ให้เราดูว่ารายละเอียดที่ต้องทำเป็นยังไงครับ original ครับเน้นเป็นสีโทนออกดำเทาครับก็ค่อนข้างสวยนะครับสไตล์นักฆ่าเลยปิดมิดชิดครับจุดเด่นคือบริเวณหน้ากากครับ พอเปลี่ยนครับทรงผมเปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนสไตล์ครับก็เน้นเป็นสีขาวออกเหมือนจะเป็นหิมะครับเหมือนจะไปลุยที่บริเวณหิมะเนาะก็ต้องเป็นสีแบบนี้ครับบริเวณหน้ากากเปลี่ยนนะลูกตาเปลี่ยนครับอันสุดท้ายครับน่าจะเป็นบริเวณป่าครับการออกแบบทั้ง3สไตล์เนี่ยค่อนข้างสวยหมดเลยครับ ตัวละครผู้ชายกันบ้างครับ ตัวละครผู้ชายถูกออกแบบมาคล้ายตัวละครผู้หญิงเลยครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างครับคือบริเวณตรงคอจะมีเหมือนกับชุดเกราะตรงนี้ครับแค่นั้นครับส่วนสีต่างๆเหมือนกันหมดเลยครับสไตล์ที่2ครับลุยหิมะครับเห็นไหม เหมือนกันครับแล้วก็สุดท้ายครับเหมือนลุยป่าจริงๆอ่ะออกแบบมาสวยนะหน้ากากก็สวยชุดตัวละครก็ดีครับการออกแบบรูปทรงตัวละครอะไรเงี้ยคือมันเพรียวมันไม่ตัวใหญ่เกินไปออกแบบมาดีครับที่ขุดครับ ที่ขุดเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าดูธรรมดามากๆครับเป็นคล้ายๆกับกระบองครับ เสียงตอนกระแทกเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งครับแล้วก็ ตัว เอฟเฟกต์กระจายมันธรรมดามากๆครับเป็นแค่สีเหลือง เนี่ยเบื่อกันหมดเลยครับ ถ้าส่วนที่น่าผิดหวังของ bundle นี้ก็คงเป็นที่ขุดครับผมคิดว่าที่ขุดยังสวยไม่พอแต่ว่าตัวชุดเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับราคา 2,400 V-Bucks ถามว่าแพงไหมผมบอกเลยว่าราคาแรงมากครับแต่มันก็สวยนะคือถ้าเกิดใครที่มองหาชุดนักฆ่าสวยๆจากชุดนึงเนี่ยชุดนี้ก็เป็น อะไรที่ตอบโจทย์ครับแต่ว่าราคามันแรงไงเราสามารถซื้อแยกได้นะครับในราคาตัวละ 1,200 V-Bucks ผมว่าซื้อแยกอาจจะคุ้มกว่าครับเพราะว่า 2,400 V-Bucks เนี่ย มันค่อนข้างแรงก็คิดว่าซื้อตัวละครแถมที่ขุดครับอย่างนั้นก็โอเคอยู่แต่ผมว่าเลือกตัวละครผู้หญิงหรือชายก็ได้ครับสักตัวละครเดียวก็พอครับเพราะว่าชุดมันคล้ายกัน ต่อมาก็เป็นชุดตัวละครผู้หญิงที่ขายดีครับหลายๆคนชอบใส่นะตัวละครตัวนี้ครับโดดเด่นที่ชุดมันเรียบครับคือเป็นสีดำเรียบเลยแล้วก็สไตล์ที่เปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนสีชุดนะจะเปลี่ยนบริเวณหน้าอย่างเดียวครับมีมากถึง5สไตล์ครับสไตล์แรกครับใส่เต็มชุดครับสไตล์ที่2ถอดหมวกครับ ถอดแว่นครับ ถอดที่ปิดปากครับแต่ว่าใส่แว่นใส่หมวกอันสุดท้ายถอดหมดเลยครับหมายถึงบริเวณหน้านะถอดหมดเลยก็ใบหน้าตัวละครค่อนข้างสวยครับการออกแบบดีสีผมสวยทุกอย่างดีหมดเลยครับสนับเข่าก็ไม่ได้สนับเข่าอันใหญ่นะครับเป็นสนับเข่าอันเดียวตรงนี้แล้วก็รองเท้าแนวแฟชั่นที่ค่อนข้างสวยครับ ตัวกระเป๋าครับแม้ว่าจะมีแค่1สไตล์ครับแต่ก็เล็กๆน่ารักดีครับตัวละครราคา 1,200 V-Bucks ได้ขนาดนี้ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วครับสำหรับบรรทัดนี้ต้องบอกตรงๆครับว่า จุดเด่นเนี่ยอาจจะเป็นอันนี้ครับ น้อยอันนะที่จะมีตัว ที่ขุดเป็นหมัดครับ เนี่ยอันนี้คือใส่เป็นผู้ครับแล้วก็ชกออกไปเป็นหมัดอันนี้ถือว่าหายากครับสำหรับ500 V-Bucks ผมว่าคุ้มค่าครับเสียงตอนกระแทกเนี่ยคล้ายๆเสียงผู้ครับ ในแถวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจของหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่สวยเนาะแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าผู้อันนี้ครับเพราะว่ามันหายากครับ ไอตัวที่ขุดที่มันเป็นหมัดแบบนี้เนาะหาค่อนข้างยากครับ ในส่วนของ Daily ครับก็เป็นสินค้าที่เคยขายแล้ววนกลับมาขายใหม่ครับตัวละครตัวแรกครับโจซี่ในชุดซาฟารีครับ โจซี่ในชุดซาฟารีหรือว่าชุดเหมือนลูกเสือครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแรงนะครับสำหรับ 1,200 V-Bucks แต่ว่าการออกแบบด้วยความเป็นโจซี่ยุคเก่าอะเนาะราคามันก็แรงแบบนี้แหละครับตัวละครถูกออกแบบมาให้เป็นมาตรฐานของ Fortnite ครับคือมีสนับเข่าที่สูงเป็นโจซี่ที่ใส่หมวกแค่นั้นครับ แล้วก็สีน้ำตาลที่ตัวจบเลยครับกระเป๋าหลังสไตล์ไม่มีราคาแรงครับ 1,200 V-Bucks ต่อมาครับราคา 1,200 V-Bucks เหมือนกันครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้มีถึง2สไตล์หลักๆเลยนะครับก็คือใส่หมวกแล้วก็ถอดหมวกครับ รวมถึงสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินครับตัวละครออกแบบมาดีชุดสวยครับใส่หมวกก็เท่ครับถอดหมวกก็สวย ตัวละครมี2สีนะครับก็ออกแบบมาดีผมว่าเปลี่ยนเป็นสีไหนก็สวยพอกันเลยครับ กระเป๋าหลังครับแม้ว่าจะไม่โดดเด่นนะแต่ว่ามี reactive ครับ เขาบอกว่า มีสีจะออก มาจากไอตัวเครื่องนี้ครับก็ต่อเมื่อเราทำ damage ครับให้กับคู่ต่อสู้ทำ damage นะไม่ต้องฆ่าครับก็จะมีสีเกิดขึ้น น้อยอันนะที่จะมี reactive แบบนี้ครับน่าจะเป็นสีตามนี้ครับ ก็ค่อนข้างสวยนะเป็นกระเป๋าที่มี reactive ครับราคา 1,200 วัคเนี่ยพอมันเทียบกับโจซี่เห็นไหม ราคาเท่ากันเนาะก็แล้วแต่คนชอบครับผมคิดว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจมากกว่าครับ ที่ขุดครับที่ขุดราคา 1,500 V-Bucks เป็นคล้ายๆกับกะโหลกของสิ่งมีชีวิตสักอย่างครับแล้วก็ถูกทำด้วยกระดูกเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อยครับ เสียงเบาครับไม่ใช่เสียงแบบกระดูกแข็งๆอ่ะเป็นเสียงกระดูกเบาๆครับ 1,500 V-Bucks ราคาแรงครับบอกเลยว่าแรงมากๆครับ 1,500 V-Bucks ท่านี้กลับมาอีกแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่าครับที่เพลงเพราะครับแล้วก็จังหวะดีครับ500 V-Bucks อันนี้ก็น่ารักครับ500 V-Bucks วนกลับมาอีกแล้วครับ เวลาเขาขยับมือมาตรงจังหวะด้วยนะ น่ารักดีครับ แคมเม อันนี้เท่ครับ200 V-Bucks เป็นการกดใช้ครั้งเดียวนะครับเป็นการชี้แล้วก็ให้เดินมานี่ครับ <laughs> เดินมานี่ ในส่วนของ Daily Item ครับต้องบอกเลยว่ามีทั้งสินค้าที่ไม่ค่อยคุ้มหลากหลายชิ้นครับแต่สินค้าที่ผมมองว่าคุ้มนะครับน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้ครับตัวละครมี2สไตล์คือ2สไตล์เปลี่ยนสีแล้วก็2สไตล์แบบถอดหมวกใส่หมวกด้วยนะกระเป๋าหลังมี Reactive ครับ 1,200 V-Bucks อันนี้ผมมองว่าคุ้มค่าใน Daily Item นะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังอยู่ครับกับ Jordan เนี่ยผมถึงบอกว่ายังมี bundle ที่น่าสนใจครับหากจะซื้อ bundle ด้านบนเนาะที่เป็นตัวสายลับ นักฆ่าอะไรเงี้ย Jordan ยังคุ้มกว่าอีกครับ 1,800 V-Bucks ก็ยังอยู่ครับถือจะเป็น Jordan รุ่นเก่าครับอันนี้ผมก็ไปใส่มาแล้วนะก็ประทับใจครับทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชายครับอันนี้ก็รีวิวไปแล้วเมื่อวานสามารถไปดูย้อนหลังได้ครับ ต่อมาก็เป็น Marry jane watson ครับกับ Green goblin ยังอยู่นะครับอันนี้ก็สวยทั้งคู่เลยครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วหาดูได้ครับ Mecha-pop pack ยังอยู่ครับ Shadow Rising Pack ยังอยู่แล้วก็แพ็คสุดท้ายยังอยู่ครับไม่มีแพ็คไหนลดราคาแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการสนับสนุนยูเครนเนาะใครได้ซื้อสินค้าช่วงนี้ครับก็จะได้สนับสนุนประเทศยูเครนด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีครับยังไงก็ใครที่ลังเลจะซื้ออะไรก็แนะนำให้ซื้อเลยครับในช่วงนี้เนาะได้ทั้งการช่วยเหลือ เพื่อนร่วมโลกครับแล้วก็ได้ทั้งสินค้าด้วยก่อนจากกันครับอย่าลืมใส่โค้ด 04CHAPTER นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปยังไงพบกันอีกทีพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ